Mazda Eaksaha Group สวัสดีครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว Mazda CX-30 ใหม่ไปนะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ในเจเนอเรชันที่ เจ็ด นะครับ ก็จะมีการเริ่มมีการส่งมอบ ให้แก่ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่ยังไม่เข้าใจระบบการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการปรับ อุปกรณ์ต่างๆ ภายในตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับผม อย่างแรกนะครับการยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เรา on สวิตช์สามครั้ง และยกก้านปัดน้ำฝนสองครั้ง นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาลง on สวิตช์สองครั้ง กดลง เทคนิคและขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะทำคลิปง่ายๆให้ท่านผู้ชมดูเป็นระยะระยะนะครับ คอยติดตามผ่านทาง Facebook หรือว่า Eaksaha Group Channel YouTube นะครับผม ตัวอย่างต่อมานะครับ การปลดล็อก เกียร์ว่างนะครับทำได้ยังไงบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มจากการ สตาร์ทเครื่องนะครับ เราจะทำในตอนที่เครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ แตะเบรก กดปุ่มเบรกมือไฟฟ้าลง จนได้ยินเสียงตึ๊ด นะครับ ดับเครื่อง สังเกตว่าเบรกมือไฟฟ้าจะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นกด ชิปล็อกแล้วดึงลงมาที่ตัว N เรียบร้อยครับ ง่ายๆแค่นี้ นะครับ สำหรับเทคนิคและการใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะลงไว้ในคลิปใน YouTube Eaksaha Group Channel นะครับ คุณลูกค้าสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ คลิปต่อมานะครับเป็นการ Memory จดจำตำแหน่งที่นั่งผู้ขับขี่นะครับ วิธีการทำง่ายๆคือ ให้คุณลูกค้าปรับตำแหน่งเบาะนะครับ ในตำแหน่งที่ เราถูกต้องตามหลักสิบท่านั่งของทาง Mazda นะครับ หลังจากนั้น กดปุ่มเซตค้างไว้ นะครับ แล้วกดหนึ่ง ทีนี้เราลองมาลองมาดูว่า มันจะ Memory หรือเปล่านะครับ จากนั้นกดปุ่ม ที่เราเซตไว้ เรียบร้อยครับ นี่คือการเซต Memory จดจำที่นั่งผู้ขับขี่ แบบง่ายๆนะครับ แต่ลูกค้าจะต้องทำตอนที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการสอนเทคนิคอะไร เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เทคนิคการใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับ เราจะมีลงไว้ให้ใน Channel YouTube Eaksaha Group Channel นะครับ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ